แน่ๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และคนต่อไปที่เลือกมา react ก็คือน้องสไปรท์จากทีมพี่โจอี้นั่นเองสุดหล่อจากเพลงบทสุดท้าย <laughs> ยังเกิดอยู่เลย โอ้พอตั้งสติก่อน อย่าเอา อย่าให้ความเสน่ห์ความหล่อมาครอบงำเราได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ และรอบนี้น้องใช้เพลง ไม่รักไม่ต้องของพี่นิวจิ๋วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เออ เพราะฉะนั้นไปดูดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง ไปค่ะ
ยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง
ว้า
ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป
ว
ยังต้องมีแผลใจคอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตาย แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่ที่ยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากทางอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้ นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ
อ๋อ
ฉันนั้นพยายามจะตาย แต่เธอก็พยายามจะตี คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่ที่ยังมีเยื่อใย
ไม่ไม่ไม่
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ก็เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป หยุดได้ไหมสักทีเธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
ว้าว จบไปแล้วนะคะกับเพลงไม่รักไม่ต้อง ของน้องสไปรท์นะคะ ไม่ใช่ของน้องสไปรท์สิ ของพี่นิวจิ๋วร้องโดยน้องสไปรท์นะคะ จากทีมพี่โจอี้นะคะ เอ่อ ความรู้สึกคือ ถ้าตัดเรื่องเสน่ห์ออก <laughs> ที่ฉันหลงน้องอะไรเงี้ย มันโชว์มันดูแบบ นิ่งไปหน่อยในความรู้สึกนะ มันไม่มีแบบหวือหวาอะไรเงี้ย ซึ่ง เราเห็นอาวุธแต่ละคนใน Semi Final ที่ที่เอาแบบมังกัดกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าน้องยัง หมัดยังไม่มีหมัดหนักพอที่จะแบบไปอิชกับเขาอะอืม แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ รู้สึกชอบ การเปลี่ยนช่องเสียงน้องจากเสียงเต็มเป็นเสียงหลบเงี้ย เปลี่ยนได้ smooth smooth มาก เปลี่ยนได้แบบ ละมุนมาก ชอบเอกลักษณ์ในน้องมากว่าน้องเปลี่ยนช่องเสียงแบบละมุนอะแล้วคือ ช่วงตอนจบอะยากนะกับการที่ ร้องเสียงหลบแล้วไม่ให้เสียงมันขาดลมมันขาดอะไรเงี้ย ดี เก่ง หล่อ และท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบการ react ของยายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ยายตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ และเจอกันใหม่ในคนต่อไปนะคะ ไปค่ะ